อ่ะไป ไปแม่ดับไฟก่อนนะอ่ะไปค่ะ ถือดีๆเดี๋ยวปิดแอร์ก่อน อ่ะลูกได้ไหม ไม่ใช่น้ำหกนะ ได้ปะคะ เออ ไม่ให้ถือก็โวยอีก ไม่ได้ทรมานสัตว์นะทุกคนนะมันเคยทำเป็นหน้าที่มันมันก็ต้องทำค่ะไม่งั้นมันก็จะโวยวายแม่โอ๋เอ๊ะใบไม้อะไร ดูดิ อืม อืมอืมอ่ะไป อ่ะไปจิ๋วจิ๋วไม่ถอดเสื้อเหรอลูก หวายโดนล่ามหวายโดนล่าม หวายโดนล่ามหวายสนนะสิสนนะสิ เออเอาชามไปลูกเอ้ย ไม่ต้องไปหาป้ามานี่หนูมาเอาชาม เออประจันตกใจแล้วมาพาเพลินมาเอาชาม
โอ้โหวิ่งพรวดเลย
เออชามข้าวไปให้ป้า ไป
ให้ป้าด้วยนะ
เออ ใจเย็นๆใจเย็นๆอ่ะบอกวิตามินให้หน่อย อ่ะนั่งลง ไม่หวัดดีสิไม่หวัดดีหรอโอ้ หนูกินแล้วอ่ะหนูก็ไม่ต้องกินเข้าใจหรือป่ะหนูกินแล้ว เออรู้ไหม เนี่ยอยากจะจ้องกินของพี่เพลินเขา เอาอะไรอ่ะ อ๋อพี่เอ๋แน่เลย จริงด้วยพี่นาเอ๋ส่งมาให้ลูก เดี๋ยวอะไรเนี่ยรางวัล โอ้ยดูปากปากแพบแพบแพบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะ เดี๋ยว คอย คอยอ่ะ เออ นี่ผู้ดีเขากินแบบนี้นี่เออเห็นไหม เนี่ยผู้ดีจากวังเนี่ย วังสุนเนี่ยอ่ะเห็นไหม เฮ้อไปกินข้าวไปกินข้าวไปกินข้าวหันษา หันษา หยุดไปพี่เพลินเขาไปแล้วน่ะพาเพลินไปตัวใหม่ลูก ไปเอาตัวใหม่ ออกไป ไปเลยพี่เพลินคำรามแล้วเห็นไหม มันเล่นอยู่ได้ ดูมันดูมัน มานี่ ทำอะไร ทำอะไร โอ้โห ออกไปแล้วห้ามออกนอกร้านนะ ไปเลยนะ เปิดแล้วนะ โอ้โห เห็นไหม ว้ายเพลิน พี่เพลินหนูอะเอารีโมทให้แม่หน่อย รีโมทอยู่ไหนคะ ไปหยิบให้แม่หน่อย อ่ะหยิบมา หยิบมา หยิบมาเลย ได้ไหม หยิบดีๆ หยิบดีๆ อุตส่าห์วางให้ต่ำๆแล้ว ได้ไหมลูก <laughs> ว้าย อะไรเนี่ย แล้วแม่ก็ต้องลุกมาเองอ่ะ มันจะมีประโยชน์อะไรอ่ะ น่ะ ไหนเอามาขอดูสิ มาให้แม่สิ เออ เอามา เอามาตรงนี้ <laughs> เลยจิ๋วเกี่ยวอะไรวะ เอามา เอามาให้แม่ เอามา กลัวไม่ได้รางวัล รีบเชีย เนี่ยเปียกหมดแล้ว แฉะหมดแล้ว เดี๋ยว เฮ้อ เอาไปไม่ต้องหยิบแล้ว เอานั่งลงค่ะ หยิบรีโมท เดี๋ยว สวัสดีค่ะ อ่ะ ไม่ได้ จริงๆก็ไม่ควรได้นะเนี่ย เพราะว่าแม่หยิบเองอะ ฮะ ฮะ แล้วจิ๋วอะ อ้าว จิ๋วก็ต้องสวัสดีด้วย อ้าว สวัสดีค่ะ สองขาล่ะ สองขา สองขา สองขาล่ะ เออ จิ๋วอะ นั่งลง เออ อ้าว จิ๋วอะนั่งลง นั่งลง สวัสดีค่ะ สองขา สองขา เย่ เออ อ้าว ไป โอเคนะ โอเคนะ เออ ไปเข้าที่ เข้าที่เลยทีนี้ แยกย้าย ไปสิ ขยับจะแม่จะจัดที่นอนแล้ว น่ะ เออ ไปทางนู้น ไปเข้าที่ ไม่ <laughs> ต้องเข้ามา เอาสอง เนี่ยเวลาแม่บอกจะล้มตัวลงนอนเนี่ย มันชอบเข้ามาไปทางนู้นเลย เออ ไม่ต้องมา <laughs> น่ะ น่ะ ไปแกล้งพี่เพลินอีก หันษา หันษา ดูมัน พี่เพลิน จัดการมัน มันพูดไม่รู้เรื่อง เออ เออ เอาไปเลย เออ เออ เกเร เนี่ย หันก้นใส่เขาอีก ดู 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 โอ้โห เดี๋ยวเหอะ เดี๋ยวโดน ดู ดู ว้าย นอนแล้วนะคะทุกคนนะ ปล่อยให้มันให้หมาบ้ามันฟัดกันไปละ เออ ดูสิ พี่เพลิน พี่เพลินนะอ่อนนะ เออ โอเค จบ